สวัสดีครับนานาทุกท่าน ขออนุญาตเปิดคลิปด้วยการสวัสดีปีใหม่นะครับในปี 2564 กับนานา FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับปี 2564 ก็จะเป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับการตั้งสายพานไดชาร์จ ของเครื่องยนต์ยูโร4นะครับนี่เครื่องยนต์ยูโร4นะครับ ฝาครอบสีดำนะครับ EGR เป็นเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็กรองอยู่ด้านล่าง นี่อยู่ข้างล่างไดชาร์จนะครับ สำหรับการตั้งสายพานของสายพานไดชาร์จนะครับของเครื่องยนต์ยูโร4จะไม่เหมือนยูโร3นะครับขออนุญาตพานานามาดูทางด้านนี้ เนี่ยครับ นานาเห็นไหมเอ่ยผมขออนุญาตชี้ให้นานาได้ดูนะครับนี่นะครับ นี่คือสายพานไดชาร์จนี่คือไดชาร์จนะครับ เครื่องยนต์ยูโร4นะครับเราจะตั้งสายพานไดชาร์จด้วยการตึงมูเล่นี่เขาจะมีมูเล่อยู่บริเวณนี้นะครับนี่คือมูเล่ของไดชาร์จนะครับ ของยูโร3เราจะตั้งจากตัวไดชาร์จเลยนะครับก็คือดึงออกมานะครับดึงตัวไดชาร์จเนี่ยออกมาเพื่อให้สายพานไดชาร์จเนี่ยตึงนะครับแต่ยูโร4นะครับจะเป็นการตั้งมูเล่นะครับนี่เขาจะมีมูเล่ปรับตั้งมาให้อยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งยูโร3จะไม่มีนะครับ ตัวปรับตั้งจะอยู่บริเวณนี้ เนี่ยเป็นน็อตเบอร์12นะครับ หลักการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนสายพานแอร์เลยนะครับเป็นมูเล่ปรับตั้งคล้ายๆของสายพานแอร์นั่นแหละ นะครับสายพานแอร์ของยูโร3ยูโร4จะตั้งเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันหลักการตั้งสายพานไดชาร์จของยูโร4ก็จะเหมือนกับตั้งสายพานแอร์นั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็คือดึงมูเล่ขึ้นสายพานก็จะตึงนะครับง่ายๆเหมือนกับการตั้งสายพานแอร์เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ยูโร4ค่อนข้างที่จะ ง่ายกว่านะครับ ง่ายในที่นี้เป็นง่ายในการปรับตั้งนะครับแต่ว่าการติดตั้งสายพานเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเขาเป็นมูเล่นะครับแล้วก็ตัวสายพานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องมีเทคนิคในการใส่เข้านะครับเทคนิคในการใส่เข้าก็คือเราคลายมูเล่ออกเกือบสุดเลยนะครับ ไม่ให้หลุดออกมานะครับแต่ว่าใส่ให้เกือบขออภัยครับคลายน็อตเนี่ยเบอร์14เนี่ยให้เกือบสุดเลยนะครับจากนั้นเราค่อยใส่สายพานเข้าไปนะครับ เพราะว่าต่อให้เราคลายมูเล่ลงไปสุดเนี่ยก็จะไม่สามารถใส่สายพานได้นะครับเราต้องคลาย น็อตเบอร์14ของมูเล่เนี่ยออกมาจนเกือบสุดเพื่อให้ตัวมูเล่เนี่ย มีระยะให้ตัวนะครับได้มากกว่าปกติจากนั้นเขาใส่สายพานกลับเข้าไปแล้วค่อยตึงน็อตเบอร์14นี้เข้าไปนะครับจะเพิ่งขันแน่นนะครับจากนั้นก็มาตั้ง ตัว ตั้ง ที่น็อตเบอร์12บริเวณนี้นะครับก็คือขันเข้านะครับ จนได้ระยะนะครับระยะที่ผมใช้อยู่ก็คือ5มิลลิเมตร นะครับ ระยะ 5 มิลลิเมตรนี้ก็คือการกดลงด้วยแรงตึงมือนะครับไม่ใช่แรงสุดแรงนะ เป็นแรงตึงมือนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับจากนั้นเราก็ติดตั้งสายพานแอร์ นี่กลับเข้าไป อ่ะเดี๋ยวผมพามาน้ามาดูว่าที่ผมบอกว่าเขาเหมือนสายพานตั้งสายพานไดชาร์จเนี่ย ของยูโร4เนี่ยมันเหมือนสายพานแอร์จริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะสายพานแอร์ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เขาจะมีน็อตเบอร์14อยู่1ตัวนะครับคลายออกจากนั้นเราก็คลายตัวปรับตั้งออกนะครับตัวมูเล่ตัวนี้ก็จะเลื่อนลงจากนั้นก็เอาสายพานออกมาเห็นไหมฮะคล้ายกันหลักการเหมือนกันนะครับต่างกันที่ตัวสายพานเท่านั้นเองนะครับสายพานแอร์ก็จะเล็กหน่อยนะครับ เป็นร่องเดียวแต่ว่าร่องใหญ่นะครับส่วนสายพานไดชาร์จก็จะเป็นหลายร่องอย่างที่นานาได้เห็นอยู่นะครับ ประมาณนี้ เนาะนะครับ สำหรับค่าขันน็อตนะครับเบอร์14ตัวนี้นะครับผมจะตั้งไว้ที่35นิวตันเมตรนะครับทั้งของ สายพานแอร์แล้วก็สายพานไดชาร์จเลยนะฮะ นี่ซึ่งเขาจะใช้ค่าขันเดียวกันนะครับ ประมาณนี้หากนะไม่มีประแจปอนนะครับสามารถใช้การขันแบบองศาได้นะครับขันประมาณ 5-10 องศา นะครับไม่ต้องขันแน่นเกินไปนะครับแต่ก็ ให้ตึงมือหนักๆหน่อยนะครับสำหรับ น็อตเบอร์14ตัวนี้นะครับเนื่องจากเขาค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ส่วนระยะตึงนะครับของสายพานแอร์นะครับก็จะ อย่างที่นานาได้ทราบนะครับผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 5-7 มิลลิเมตรนะครับโดยใช้ ไม้บรรทัดนะครับในการวัด นะครับสำหรับสายพานใหม่เนาะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับนานาที่ตั้งจนเคยมือนะครับก็สามารถที่จะ รู้สึกได้ในทันทีนะครับจะประมาณนี้นะครับใช้แรงแค่ตึงมือเท่านั้นนะครับในการกด โอเคก็เช่นเคยนะครับเราต้องวอร์มเครื่องไว้ประมาณสัก 1-5 นาทีนะครับจากนั้นก็มาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับว่าระยะ ทั้งสายพานแอร์นะครับแล้วก็สายพานไดชาร์จนะครับตัวนี้นะครับว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่เราตั้งไว้ในตอนแรกหรือไม่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ยูโร4ก็จะง่ายหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้องถอดท่อ อินเตอร์คูลเลอร์ ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีช่องเนี่ยมีช่องให้เราได้ทำงานได้พอดีเลยนะครับ แต่เช่นเดียวกับยูโร3นะครับเราจำเป็นต้องถอดหม้อน้ำสำรองออกนะครับเพื่อง่าย จริงๆก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับแต่ว่า งานที่ทำมันจะยากเพราะว่ามันจะไม่มีช่องให้มือเราลง นะครับนี่นะดู เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ขนาดมีช่องนะครับเขาจะโดนบาดโดนอะไรพวกนี้นะก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับใส่เสื้อแขนยาวไว้ด้วย นะครับนี่ขนาดผมทำบ่อยนะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้ส่วนตัวสายพาน นะครับตัวสายพานไดชาร์จ นะครับ ระวังกันไว้ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้สายพานยูโร4ใส่กับสายพานยูโร3ได้นะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับสายพานยูโร4ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะนะครับจะมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสายพานยูโร3สลัดไดชาร์จนะ ถ้าเขาไม่มีในสต็อกเนี่ยเขาจะใช้สายพานยูโร3เอ้ย เขาจะใช้สายพานยูโร4ไปใส่ในยูโร3นะครับซึ่งสายพานยูโร4เนี่ยข้อแตกต่างกันก็คือนะครับตัว สายพานเนี่ยจะยาวกว่า นะครับยาวกว่า สายพานไดชาร์จของยูโร3นะครับซึ่งจะทำให้ตัวไดชาร์จเนี่ยเนื่องจากยูโร3เวลาเราตั้งเนี่ยเราจะดึงไดชาร์จออกไปใช่ไหมฮะดึงออกไปเพื่อให้เขาตึงตัวไดชาร์จเนี่ยจะออกไปเยอะนะครับเกือบจะชนกับตัวซุ้มกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใช้สายพานไดชาร์จของยูโร4นะครับแต่ถ้า เป็นยูโร4ก็ไม่มีปัญหานะครับมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะครับนานาสามารถก็ไปเบิกกันได้นะครับเป็นเบอร์5122นะครับถ้าเป็นของ Isuzu จะตามท้ายด้วย0นะครับแต่ถ้าเป็นของตรีเพชรจะตามท้ายด้วย T นะครับ ของ Isuzu ก็จะเป็น51220นะครับตัวท้ายนะ ถ้าเป็นของตรีเพชรก็จะเป็น5122-T นะครับ ระยะเวลาในการเปลี่ยน ถ้าเอาตามผมนะครับถ้าเอาตามผมก็ สายพานแอร์นะครับสายพานแอร์ตัวนี้เนาะนะครับก็ที่ผมเปลี่ยนนะครับก็ทุกๆประมาณ 20,000 ถึง 40,000 กิโลนะครับแต่ก็ไม่เคยถึง 30,000 สักทีหรอกนะครับอยู่ที่แถวๆประมาณสัก 20,000 25,000 นะครับประมาณนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับส่วนสายพานไดชาร์จนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กิโลนะครับแต่ไม่ถึงหรอกผมจะเปลี่ยนที่ประมาณ 40,000 กิโลประมาณนี้ นะครับ 40,000 50,000 กิโล นะครับ แต่จริงๆก็ไม่เคยถึง 30,000 หรอกนะครับเอ้ยจริงๆก็ไม่ถึง 40,000 หรอกนะครับก็ประมาณ 30,000 หน่อยๆผมก็เปลี่ยนแล้ว นะครับประมาณนี้นะครับแต่นะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามผมนะครับเปลี่ยนตามระยะไปนะครับเพราะมันจะสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุเปล่าๆนะครับแต่สำหรับผม ผมไม่มี ปัญหานะครับในเรื่องการเบิกอะไหล่มาเปลี่ยนก่อนเวลานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ ระยะเวลา นะครับ ก็นะครับก็อย่าใช้จนเขา เสื่อมสภาพมากก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสายพานถ้าขาดแล้วเนี่ยนะครับ มันอันตรายมากๆนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนถ้าสายพานขาดเนี่ยคือถ้าเขาขาดแล้วหลุดไปเฉยๆเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาปกติเนี่ยถ้าเขาจะขาดเนี่ยนะครับเขาจะไม่ขาดหลุดไปเลยนะครับเขาจะขาดเป็นเส้นๆชิ้นๆไอ้เส้นๆชิ้นๆนะครับ มันจะฟาด เนี่ยมันจะฟาดกับพวกเนี้ยเนี่ยอะไรที่แพงๆของเราเนี่ยนะครับเนี่ยใช่หมดเลยพัดลมเนี่ยนะครับ เขาจะไปฟาดดูดมาแล้วก็ฟาดนะครับ นั่นแหละนะครับมันจะเป็นบ่อกเกิดของ เขาเรียกว่าอะไรความเสียหายที่เป็นลูกโซ่นะครับตามกันออกมานะครับตัวสายพานก็ไม่กี่บาทนะครับหลักร้อยซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ความเสียหายมันไม่ใช่หลักร้อยสิครับ มันจะกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยล่ะนะครับถ้าสายพานไดชาร์จ เกิดฉีกขาดขึ้นมานะครับในระหว่างที่เราเดินทางนะครับหรือในระหว่างที่เราใช้รถยนต์อยู่นั่นเอง นะครับ ประมาณนี้สายพานแอร์ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าขาดเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ก็ได้ถ้าเขาขาดไปเลยนะแล้วไม่มีอะไรเสียหายสมมุติ นะครับ จะสำคัญอยู่ที่สายพานไดชาร์จนะครับ นี่นะครับ สายพานไดชาร์จขาดไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าสายพานไดชาร์จขาดจะไม่มีการชาร์จไฟนะครับเข้าไปที่แบตเตอรี่ นะครับ หากไม่มีการชาร์จไฟนะครับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับผมบอกได้เลยนะครับรถ common rail นะครับจะเดินทางต่อได้อีกไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับแบตก็จะหมด นะครับเพราะว่าระบบทั้งหมดนะครับใช้เป็น ไฟฟ้านั่นเองนะครับระบบจุดระเบิดทั้งหมดเป็นไฟฟ้าอย่าลืมนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็คลิปนี้นะครับก็ เป็นการตอบคำถามนะครับนานาที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าสายพานยูโร4นั้นติดตั้งอย่างไรนะครับส่วนสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับผมต้องขออภัยนานาทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่า เป็นคลิปที่นะผู้สนับสนุนนะครับขออนุญาต ไม่ใช่ขออนุญาตสิผมขออนุญาตนะผู้สนับสนุนให้เผยแผ่ได้แค่นี้จริงๆนะครับก็เกรงใจนะผู้สนับสนุนเขานะครับ ตัวคลิปนะครับจะส่งไปให้ผู้สนับสนุนนะครับสำหรับการติดตั้ง แบบละเอียดนะครับในจุดต่างๆนะครับแต่ว่าเชื่อว่าที่ผมแนะนำนะครับนะหากฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะจะ เปลี่ยนได้อย่างแน่นอนเพราะไม่มีอะไรยากเลยนะครับเป็นการขันน็อตธรรมดาเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ก็ขออนุญาต โอ้ ขอไว้นะทุกท่านด้วยนะครับโอ้เป็นคลิปต้นปีก็ยังคงมึนๆอยู่เนาะนะครับ อีกรอบนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ